สวัสดีค่ะ พบกับรายการ The Intelligence Update ประจำวันอังคารที่ 27 มิถุนายน 2566 วันนี้อยู่กับนุ่นและพี่จรวด สวัสดีค่ะพี่จรวด
สวัสดีครับนุ่น
สำหรับประเด็นวันนี้ค่ะ เราจะชวนกันจับตาท่าทีของจีนกับเศรษฐกิจโลก ในเวที World Economic Forum New Champion ที่จัดการประชุมประจำปี 2566 ระหว่างวันที่ 27 ถึง 29 มิถุนายนที่จีนนะคะ แล้วก็เวทีนี้เรียกได้ว่ารวมเหล่าภาคธุรกิจขนาดกลางไว้ โดยเวทีนี้มีพันธกิจ 3 อย่างคือการให้องค์ความรู้ การสร้างเครือข่าย แล้วก็ทำให้ ภาคธุรกิจเหล่านี้เป็นที่มองเห็นนะคะ ซึ่งในการประชุมนี้เองค่ะ นายหลี่เฉียง นายกรัฐมนตรีของจีนก็ได้ขึ้นกล่าว ปาฐกถาในเวทีดังกล่าวด้วย ส่วนนี้ค่ะเลยอยากให้พี่จรวดเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าปาฐกถานั้นมีเนื้อหาว่ายังไงบ้างค่ะ แล้วเราเห็นท่าทีอะไรของจีนค่ะ
วันนี้นะครับก็ แน่นอนว่าเป็นการ เปิดงานเนาะนะฮะแล้ว นายกรัฐมนตรีของจีน ซึ่งก็เป็นหนึ่งในคีย์แมนคนสำคัญในด้านเศรษฐกิจของจีนก็ได้ไป ร่วมกล่าวปาฐกถาเปิดงานนะครับ ซึ่ง ในครั้งนี้เนี่ย สิ่งที่ คุณหลี่เฉียงนะครับ ไปกล่าวเนี่ยเขาก็เน้นย้ำความสำคัญ 3 เรื่อง เรื่องของการ คอมมูนิเคตนะครับ การสื่อสาร ระหว่างประเทศต่างๆ การหารือกันระหว่างประเทศต่างๆ ความร่วมมือกันในด้านเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็การเปิดกว้างทางเศรษฐกิจรวมไปถึงการ พัฒนา ไปด้วยกันอย่างสันตินะฮะ โดยในด้านของการพูดคุยการสื่อสารระหว่างกันเนี่ย ในมุมมองของนายกรัฐมนตรีของจีนเนี่ยเขาเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาที่โรคโควิด -19 ระบาดอย่างรุนแรงนะครับ มันเป็นช่วงที่ทำให้ทุกคนตระหนักได้ว่าการสื่อสารนั้นมันเป็นเรื่องสำคัญนะฮะต้องมีการแลกเปลี่ยนต้องมีการพูดคุยกันมากขึ้น ต้องพูดคุยกันให้มากขึ้นกว่าช่วงที่ พูดคุยกันตามปกติ face to face ก่อนหน้าช่วงโควิดนะฮะ แล้วยิ่งพอตอนนี้นะครับโรคระบาดก็ หมดสิ้นไปแล้ว WHO declare แล้วว่าตอนนี้ pandemic is over ครับ แต่ว่าจะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังมีอุปสรรคในการสื่อสารระหว่างประเทศต่างๆอยู่นะครับ ทำให้หลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยก็ห่างเหินนะฮะ มีการเผชิญหน้าระหว่างกันนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยปัจจัยเหล่านี้ควรเป็นตัวเร่งให้ทุกประเทศ เช่นเดิมครับ Key Message ของนายกรัฐมนตรีจีนก็คือ ทุกประเทศควรคุยกันให้มากขึ้น คุยให้เยอะกว่าเดิม สร้างความเห็นพ้องนะเลี่ยงความเข้าใจผิด เลี่ยงการคาดคะเนที่ผิดพลาด ซึ่งจะนำไปสู่การเผชิญหน้าในมิติต่างๆนะครับ นายกรัฐมนตรีจีนเนี่ยเขาก็ยังเน้น เรื่องของความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ แล้วก็ความร่วมมือที่ใกล้ชิดระหว่างกันโดยเขาบอกว่า ช่วงที่มีโรคโควิด -19 แพร่ระบาดเนี่ยก็ทำให้เห็นแล้วว่าไม่มีประเทศไหนสามารถแก้ปัญหาที่เป็นปัญหาใหญ่ระดับโลกได้เพียงประเทศเดียวได้เพียงลำพัง ทุกประเทศเนี่ยต้องร่วมมือกัน แก้ปัญหาช่วยกัน แล้วในมุมมองของ จีนเนี่ยเขาก็เห็นว่า ปัญหา ขนาดใหญ่ระดับโลกแบบ โควิด -19 เนี่ย อาจจะมีมาเพิ่มต่อไปข้างหน้าแน่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลง หรือว่าปัญหาหนี้สินที่หลายๆประเทศ อาจจะเผชิญในช่วงที่ผ่านมานะครับ เช่นศรีลังกาเป็นต้นนะครับ รวมไปถึงการขยายตัวทางเศรษฐกิจที่ค่อนข้างช้านะฮะ ดังนั้นเขาเลยเรียกร้องให้ทุกประเทศเนี่ย ร่วมมือกันมากขึ้นเพื่อแก้ปัญหาร่วมกันนะครับ ในด้านการเปิดกว้างนะฮะก็เขาก็โยงไปถึงเรื่องโลกาภิวัตน์ ทางนายกรัฐมนตรีของจีนเขาก็เน้นย้ำว่าเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างมีความสำคัญ โดยเฉพาะในช่วงที่ทั่วโลกต่างเผชิญวิกฤตต่างๆมากมายต่อเนื่อง โลกเราเนี่ยพัฒนา ด้านต่างๆมาครับก็ด้วยกระแสโลกาภิวัตน์ที่เร่งให้การพัฒนาเนี่ย รวดเร็วพัฒนารุดหน้ารอบด้านเลยนะครับ ทำให้เศรษฐกิจของทุกประเทศทั่วโลกเนี่ยก็มีการพึ่งพากันและกัน มามากเป็น ลำดับนะครับ ตอนนี้จึงเป็นเรื่องยากที่จะแยกแต่ละประเทศออกจากกันนะครับทั่วโลกทุกประเทศทั่วโลกต้องก้าวไปข้างหน้า โดยให้ความสำคัญกับประโยชน์ร่วมกัน ซึ่งจีนเนี่ยก็แสดงท่าที ต่อต้านการใช้ประเด็นทางเศรษฐกิจและการค้าเป็นเครื่องมือทางการเมืองนะครับ แล้วก็เห็นว่าทุกประเทศควรร่วมมือกัน ขับเคลื่อนการค้าโลกให้เดินหน้าไปอย่างราบรื่น ซึ่งการพัฒนาเศรษฐกิจให้ขยายตัวต่อเนื่องเนี่ย ก็จะทำให้ทุกประเทศมีผลประโยชน์ร่วมกันมากขึ้นไปในทางเดียวกันครับ ในมิติของเรื่องสันติภาพและเสถียรภาพนะครับ ในมุมมองของนายกรัฐมนตรีจีนเขาก็มองว่าตอนนี้โลกกำลังเผชิญความท้าทายจากความขัดแย้งแล้วก็ภาวะไร้เสถียรภาพครับ สันติภาพและเสถียรภาพเนี่ยเป็นปัจจัยพื้นฐานของการพัฒนาในทุกๆด้านเลยนะครับ บางประเทศที่ยังคงมีแนวคิดที่จะเผชิญหน้ากัน ที่จะนำไปสู่การปิดล้อมกันในรูปแบบต่างๆสร้างความขัดแย้งในภูมิภาค ก็จะส่งผลเสียต่อการพัฒนาระหว่างประเทศ ซึ่งจีนย้ำว่าทุกประเทศควร มาพูดคุยมาหารือกันนะครับมากกว่าที่จะสร้างความขัดแย้ง มาร่วมมือกันมากกว่าที่จะเผชิญหน้ากันเปิดกว้างมากกว่าที่จะโดดเดี่ยวตัวเอง และสุดท้ายก็คือการสร้างสันติภาพมากกว่าการ สร้างความขัดแย้งนะครับถ้า ฟังอย่างนี้น่าจะพอนึกออกนะครับว่า ประเทศที่จีนที่นายกรัฐมนตรีจีนพูดถึงเมนชั่นถึงในครั้งนี้ คือประเทศไหน นะ
อันนี้คำถามมูลค่าถึง100 ล้านหรือเปล่าคะพี่จรวด
เป็นคำถามที่อาจจะไม่ต้องคิดนานนะฮะแน่นอนก็พูดถึงสหรัฐนะครับ แล้วในมิติของเศรษฐกิจจีนเองนะครับ นายกรัฐมนตรีจีนเขาก็ระบุว่าจีนเนี่ย เขาตั้งเป้าหมายไว้นะฮะว่าใน ปี 2566 เนี่ยจีนจะมีอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจประมาณ5% นะครับ โดยรัฐบาลจีนเนี่ยก็จะดำเนินนโยบายและมาตรการทางเศรษฐกิจที่ทำให้ ความต้องการซื้อสินค้าภายในประเทศของจีนเองขยายตัวอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งแน่นอนก็จะส่งผลให้การค้าขยายตัวด้วยนะครับ ขณะเดียวกันเขาก็จะสนับสนุนการพัฒนาที่ประสานสอดคล้องกันนะครับสนับสนุนส่งออกสินค้าที่มีคุณภาพของจีนสู่ตลาดโลกมากขึ้น ขณะเดียวกันเขาก็กล่าวว่าเป้าหมายของ ตัวเขาเองนะครับที่มาทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีจีน ก็คือทำให้จีนเนี่ยเป็นประเทศที่น่าทำธุรกิจด้วยนะครับ แล้วก็เชิญชวนนักลงทุนต่างชาติไปลงทุนในจีนอย่างต่อเนื่องนะฮะ แล้วก็ขณะเดียวกันเขาก็เสนอว่าทุกประเทศก็ควรจะเดินตามเทรนด์ในช่วงเวลานี้นะครับ ที่จะต้อง คุยกันมากขึ้นแล้วก็ บรรลุความคิด บรรลุ ความเห็นร่วมกันพัฒนาเศรษฐกิจโลกให้เปิดกว้างมากขึ้นนะฮะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเท่าที่ อ่าน มุมมองของสื่อต่างประเทศเนี่ยนะครับ สปีชหรือ ถ้อยแถลงของนายกรัฐมนตรีจีนครั้งนี้เนี่ยไม่ได้ลงรายละเอียดอย่างชัดเจนว่าเขาจะ ดำเนินมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของเขาอย่างไร จะฟื้นเศรษฐกิจของเขาอย่างไรจะเดินอย่างไรให้เศรษฐกิจเขาขยายตัวได้ถึง5%นะครับ ดังนั้นเนี่ยนักลงทุนต่างชาติก็ยังคงรอฟังแนวทางที่ชัดเจนของรัฐบาลจีนอยู่ ว่าจะฟื้นฟูเศรษฐกิจยังไงนะครับเพื่อที่จะได้ พิจารณาแนวทางการเข้าไปลงทุนหรือการทำธุรกิจกับจีนในระยะต่อไป ซึ่ง ก็ มีหลายๆมุมมองนะฮะกับเป้าหมาย การขยายตัวทางเศรษฐ การขยายตัว ทางเศรษฐกิจประมาณ5%ตรงนี้นะครับบ้างก็บอกว่าได้บ้างก็บอกไม่ได้ซึ่ง ก็ต้องรอกันจนสิ้นปีนะฮะว่าสุดท้ายแล้วจีน ภายใต้การดำเนินนโยบายทางเศรษฐกิจของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อหลี่เฉียงเนี่ย จะพาเศรษฐกิจจีนไปในทางไหนแล้ว เกิดตามเป้าหมายที่เขาวางไว้ตอนนี้หรือเปล่า
ฟังที่พี่จรวดเล่าเรื่อง เล่าเรื่องสปีชปาฐกถาของนายกรัฐมนตรีเนี่ย ก็เลย ทำการบ้านมานิดนึงค่ะว่า จริงๆค่อนข้างจะสอดคล้องกับที่ IMF เคยรายงานเรื่องนี้ไว้เหมือนกันนะคะ คือถ้าอันนี้ชวนย้อนมองไปไกลๆก่อนว่าตั้งแต่ ตลอดประวัติศาสตร์โลกเราประวัติศาสตร์การเมืองระหว่างประเทศอ่ะมันเต็มไปด้วยการ แบ่งเป็นสองขั้วอยู่แล้ว อย่างตั้งแต่ตอนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอ่ะ มันก็เป็น สองประเทศสู้กันใช่ไหมสองกลุ่มประเทศสู้กัน แล้วตอนนั้นมันก็มีถ้าจะว่ากันง่ายๆก็คือ สหราชอาณาจักรหรืออังกฤษเนี่ยจะเป็นผู้นำเดี่ยวในตอนนั้นเนาะจนถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง การต่อสู้ก็ยังคงเกิดขึ้นในยุโรปแล้วก็ สหราชอาณาจักรก็ยังเป็นผู้นำอยู่แต่ว่าโดยมีสหรัฐอเมริกาเนี่ยเริ่ม ก้าวขึ้นมามีบทบาทนำด้านเศรษฐกิจละ จนพอจบสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยมันก็เลย สหรัฐเขาก็ขึ้นมาเป็นผู้นำทางเศรษฐกิจใช่ไหมพี่จรวดแล้วก็
ครับ
มาไปถึงสงครามเย็นที่เป็นสงครามอุดมการณ์ระหว่างสหรัฐกับรัสเซียค่ะ คราวนี้นุ่นชวนเล่าเรื่องนี้เพราะว่าเราอาจจะเริ่มเห็นสัญญาณนะว่า พอมันมีการแบ่งขั้วแล้วอะ หรือว่าการมีใครขึ้นมาเป็นผู้นำคนใดคนหนึ่งแล้วอะมันไม่ได้เป็นจุดสิ้นสุดของประวัติศาสตร์ซะทีเดียว จีนเองในช่วงสงครามเย็นเนี่ยเขาก็ต่อสู้อยู่ในค่ายคอมมิวนิสต์ไม่ได้อยู่ในโลกเสรี แต่ว่าพอ มันดำเนินไปเรื่อยๆอ่ะเราก็จะเห็นว่าเขาเริ่มเปิดรับมากขึ้นหรือว่าแม้แต่อย่างที่พี่จรวดเล่าก็คือว่าเขาพยายามมุ่งไปเรื่องการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจด้วยอะค่ะ ก็ส่วนนี้ค่ะเลยย้อนกลับมาที่ World ขอโทษค่ะอย่างที่ IMF เคย รายงานไว้นะคะว่า เรื่องการแบ่งเศรษฐกิจเป็นบล็อกบล็อกหรือว่าซอยเป็นเสี้ยวเสี้ยวต่างๆเนี่ย เป็นความท้าทายใน โลกปัจจุบันเหมือนกันนะคะ เพราะว่า พอเราแบ่งเศรษฐกิจซอยออกเป็นเสี้ยวๆอ่ะมันทำให้การจัดการปัญหาต่างๆ โดยเฉพาะกับ กลุ่มเปราะบาง หรือว่ากลุ่มที่ต้องการได้รับการพัฒนาเนี่ยมันทำได้ยากขึ้น เพราะว่ามันแบ่งละเอียดมากขึ้นด้วย หรือว่าจะด้วยปัจจัย อื่นๆด้วยนะคะ แล้วเขาก็ยังอธิบายต่อค่ะว่า เหมือนกับเราจะทำยังไงที่จะต่อต้านการแบ่งบล็อกทางเศรษฐกิจเหล่านี้ได้นะคะ ข้อแรกเลยค่ะที่ IMF เสนอคือว่าให้เพิ่มความหลากหลายในตลาด แล้วก็ทำให้การค้าเข้มแข็งขึ้น เพื่อที่เราจะมี resilience หรือว่ากระเด้งตัวกลับในห้วงของ วิกฤตได้อย่างเร็วขึ้นนะคะ อันนี้ค่ะเขาก็จะยกตัวอย่างในลักษณะว่า จากเดิมที่เราเคยอยู่ในโลกที่ถ้าเราผลิตอะไรได้ดี เราก็จะผลิตสิ่งนั้นต่อไป เพื่อที่จะได้ competitive advantage จากส่วนนั้น คราวนี้มันทำให้พอภาคส่วนเศรษฐกิจหนึ่งภาคส่วนเศรษฐกิจหนึ่งพังลงไป หรือว่า ตัวห่วงโซ่อุปทานไม่ได้ต้องการสิ่งนั้นอีกต่อไปอ่ะ มันค่อนข้างจะลำบากในการ จะเด้งกลับกระเด้งกลับมาใน อุตสาหกรรมนั้นๆเนาะ ส่วนนี้ก็เลยเป็นหนึ่งในข้อที่ IMF เสนอค่ะว่า แต่ละประเทศนะควรเพิ่มความหลากหลายในตลาดทั้งการนำเข้าและการส่งออกของประเทศนั้นๆค่ะเพื่อทำให้การค้าเข้มแข็งขึ้นนะคะ ข้อที่2ค่ะค่อนข้างสอดคล้องกับที่หลี่เฉียงพูดเหมือนกันนะคะ คือว่าด้วยเรื่องการยกระดับการบริหารจัดการหนี้ร่วมกันค่ะ ส่วนนี้มีรายงานเหมือนกันว่า60%ของประเทศรายได้น้อยเนี่ยเป็นกลุ่มที่เปราะบางทางด้านหนี้สินอยู่แล้ว แล้วก็ต้องได้รับการบริหารจัดการปรับโครงสร้างหนี้อย่างด่วนนะคะ ซึ่ง ส่วนนี้นุ่นก็มีความเห็นว่า ข้อเสนอ ในลักษณะนี้ของ IMF อ่ะ มันค่อนข้างมี รายละเอียดเป็นกระบวนการแล้วก็ซับซ้อนเหมือนกันตามสไตล์ สถาบันทางการเงินนะคะ เราก็ไม่แน่ใจว่าการปรับโครงสร้างหนี้เนี้ยมันจะ เหมือนที่พี่จรวดบอกเลย คือมันจะมีรายละเอียดยังไง แล้วใครต้องทำอะไรตรงไหนบ้างอะค่ะ ข้อที่3เขาบอกว่าให้เพิ่มการอำนวยความสะดวกการชำระเงินข้ามแดนแบบ real time มากขึ้น ส่วนหนึ่งเพราะว่าการโอนเงินข้ามประเทศเนี่ยส่วนประมาณ6.3%เลยอะค่ะ เป็นการโอนเงินแบบ remittance อะคือเหมือนกับเราไปทำงานอยู่ต่างประเทศแล้วส่งเงินกลับบ้านอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนนี้มันก็จะช่วยอำนวยความสะดวกให้การ ส่งผ่านทางการเงินอะเกิดขึ้นได้ รวดเร็วมากขึ้น สะดวกมากขึ้น แล้วก็คนทั้งบ้านเราก็เอาไปกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศบ้านเกิดของเราได้เนาะ แล้วก็สุดท้ายเลยก็จะเป็นเรื่องของการต่อสู้กับเรื่องclimate change เนี่ยแหละค่ะด้านสิ่งแวดล้อมเพราะว่ามันก็เป็นส่วนที่สำคัญที่กับทางเศรษฐกิจเหมือนกัน ก็ อย่างที่บอกพี่จรวดว่ามันค่อนข้างสอดคล้องกับที่ คุณหลี่เฉียงพูดในเวทีอะค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคิดว่าถ้ามันต้องเกิดการเผชิญหน้ากันจริงๆอะ นุ่นก็ยังนึกภาพไม่ออกขนาดนั้นนะว่าตัวองค์การระหว่างประเทศเองจะรับมือกันอย่างไร แล้วก็ส่วนหนึ่งคิดว่าตัวปัจจัยผู้นำเองก็สำคัญในเรื่องการ บทบาทการเผชิญหน้าทางเศรษฐกิจหรือว่าการกำหนดนโยบายเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอย่างถ้าเราเห็นในอดีตอะเราก็จะเห็นการตอบโต้มาตรการด้านภาษีระหว่าง โดนัลด์ทรัมป์อดีตประธานาธิบดีสหรัฐกับตัวประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนนะคะ แล้วก็ คล้ายกันคือว่าด้วยความที่ทั้งสหรัฐและจีนเนี่ยเป็นเศรษฐกิจขนาดใหญ่ของโลก แล้วตัวระบบเศรษฐกิจแล้วก็ห่วงโซ่อุปทานโลกอ่ะ มันมีความผสมกลมกลืนแทบเรียกได้ว่าแทบจะเป็นเนื้อเดียวกันจนแทบจะแยกไม่ออกแล้วอ่ะ ซึ่งถ้าต้องเผชิญหน้าแล้วก็แบ่งขั้วกันจริงๆอ่ะทั่วโลกต้องได้รับผลกระทบแน่นอน เลยอยากชวนพี่จรวดคุยต่อค่ะว่า ในส่วนของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อ่ะเราจะได้รับผลกระทบอะไร ประมาณไหนบ้างไหมคะ
ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าการค้าการส่งออกระหว่าง ทั้งสองมหาอำนาจยักษ์ใหญ่นะฮะทั้งสหรัฐและจีน ส่งผลกระทบกับเรา กับภูมิภาคเราแน่ๆนะครับ เพราะว่าเราก็เป็นคู่ค้าที่สำคัญ ของทั้งจีนและสหรัฐไปพร้อมๆกัน แล้ว พูดในอีกแง่หนึ่งก็คือเราก็เป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่อุปทาน ของสหรัฐและจีนด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่า โลกปัจจุบันเนี่ยการที่จะผลิตสินค้าอะไรออกมาสัก หนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับ สายพานการผลิตเนี่ย มีทั้งที่จีน ที่ไทยที่เวียดนามที่ หลายๆประเทศใน Southeast Asia ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ดังนั้นถ้าฝั่งหนึ่งไม่ยอมซื้อของอีกฝั่งหนึ่งถ้าสหรัฐไม่ยอมซื้อสินค้าจีน หรือจีนต้องการเอาตัวเองออกห่างจากตลาดของสหรัฐ เราในฐานะ คนที่อยู่ตรงกลาง ก็ ขายไม่ออก พูดภาษาง่ายๆมันก็เกิดภาวะขายไม่ออกอะ แล้วใครจะมาลงทุนผลิตในบ้านเรานะครับคือ ลงทุนผลิตไปแล้วจะขายยังไงนะฮะในเมื่อสหรัฐก็ไม่ซื้อสินค้าจีนจีนก็จะไม่ซื้อสินค้าสหรัฐโน่นนี่นั่นนะครับ ดังนั้น ถ้าเกิดภาวะที่แบบ ทั้งสองฝ่ายเขา ไม่ซื้อของกันและกันขึ้นมา ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ลำบากแน่ๆนะครับ แต่อย่างไรก็ตามถ้าเรามอง ในสิ่งที่คุณหลี่เฉียงพยายามพูดในครั้งนี้นะครับใน World Economic Forum ครั้งนี้ สิ่งที่จีนต้องการเขาไม่ได้ต้องการจะ ยอมรับแนวคิดของชาติตะวันตกที่จะ decoupling บ้างนะครับหรือ ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณหลี่เฉียงเขาไปยุโรปมาใช่ไหมฮะเขาก็ไปเจอคำว่า de-risk นะครับซึ่ง ประธานสหภาพยุโรปก็พูดกับเขานะครับว่า ตอนนี้สหภาพยุโรปก็อาจจะต้อง de-risk นะครับเพื่อป้องกัน ความเสี่ยง ในการทำธุรกิจจากจีนนะฮะ ซึ่งในมุมมองของจีนเนี่ยเขาก็มองว่าสิ่งเหล่านี้มัน ไม่ถูกนะฮะไม่ควรเกิดเพราะอะไรเพราะเขาก็เน้นย้ำว่าการค้าระหว่างประเทศที่พึ่งพากัน การพูดคุยกันอย่างเปิดกว้าง จะทำให้การพัฒนาประเทศการพัฒนาเศรษฐกิจของโลกเดินหน้าไปได้ ถ้าต่างฝ่ายต่างไม่คุยกันนะครับ เศรษฐกิจโลกเดินหน้าไปไม่ได้แล้วก็เดี๋ยวก็จะเกิดเป็นการแข่งขันระหว่างสองขั้วอีกก็เกิดภาพของ อย่างที่นุ่นได้กล่าวนะฮะตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงครามโลกครั้งที่สอง มาจนสงครามเย็นนะฮะ มันคือการแข่งขันกันระหว่างสองขั้ว แล้วถ้ามันเกิดภาพอย่างนั้นขึ้นมาอีกก็มันไม่ได้เป็นผลดีต่อประเทศใดประเทศหนึ่งเลยนะครับ ก็
พี่ โทษทีค่ะพี่จรวดก่อนเลยค่ะ
คือ นั่นแหละครับดังนั้น ในส่วนโดยมุมมองส่วนตัวนะฮะเราในฐานะประเทศที่เป็นส่วนหนึ่งของห่วงระบบห่วงโซ่อุปทานระหว่างสองประเทศ แล้วเราเองก็ค้าขายกับทั้งสองประเทศอยู่อย่างต่อเนื่องเราได้รับผลกระทบแน่ๆสินค้าเราขายไม่ออกก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วเราก็อาจจะไม่มีเงินไปซื้อสินค้าของเขาด้วยเช่นกัน นะในเมื่อเราเองก็ขายไม่ออกแล้วอีกอย่างหนึ่ง มาพูดถึงเรื่องของคำว่าเราเองขายไม่ออกเนี่ยนะ ผมสังเกตจากคำพูดหนึ่งของคุณหลี่เฉียงเหมือนกันที่เขาบอกว่าเขาต้องการสร้าง การสร้าง กำลังซื้อภายในประเทศและในขณะเดียวกันเขาก็ พยายาม ส่งออกเนาะคือ มันเป็นความพยายามที่ พยายาม พยายามผลิต สินค้าออกมาแล้วพยายามทำให้คนซื้อแต่มันเป็นการซื้อภายในประเทศนะเขา พอมุ่งเน้นการบริโภคสินค้าภายในประเทศมากขึ้นอย่างเงี้ย แล้วตลาดจีนซึ่งเป็นตลาดขนาดใหญ่เขายังจะ บริโภคสินค้าจากประเทศอื่นๆหรือเปล่า เขาจะยังนำเข้าสินค้าจาก ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จากไทยอยู่หรือเปล่า วันหนึ่งเขายังจะซื้อทุเรียนจากเมืองไทยอยู่หรือเปล่า ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าคิดต่อครับ
เรื่องทุเรียนเนี่ยเขา เคยฟังรายการวิเคราะห์เหมือนกันนะเขาก็บอกว่าทางจีนเริ่มปลูกแล้วนะคะ อันนี้อาจจะต้องเช็คกันอีกที
ใช่
แต่ว่าอันนี้อยากชวนพี่จรวดคิด ชวนกันคิดต่ออีกทีนึง ว่าด้วยเศรษฐกิจคือทุกคนน่ะ เข้าใจว่าทุกประเทศเลยแหละ มุ่งที่จะผลิตภายในประเทศ บริโภคภายในประเทศส่วนหนึ่งแล้วส่งออกอีกส่วนหนึ่งเพื่อกระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจ
อืม
คราวนี้ถ้าในเมื่อทุกประเทศมุ่งส่งออกอ่ะ เราจะขยายเค้กเศรษฐกิจเนี้ยไปได้มากมากแค่ไหนหรือมันจะไป พองไปโป่งหรือไป แตกไประเบิดอีกครั้ง ตอนไหนอะไรที่ จะเป็นตัวบ่งชี้ว่าตอนนี้เศรษฐกิจ มันโตเร็วจนเหมือนกับเงินมันเฟ้อสุดๆไปแล้วอะ
อืม นุ่นกำลังพูดว่า ภาวะเศรษฐกิจแบบนี้จะนำไปสู่วิกฤตทางเศรษฐกิจ อีกครั้งหรือเปล่าเมื่อไหร่
ใช่เมื่อไหร่
อ่า เป็นคำถามที่millionaire question จริงๆนะ คือแบบเห็นด้วยอะว่าแบบ ในภาวะที่เศรษฐกิจเป็นแบบเนี้ยทุกคนต่างต้องการขายแต่ในขณะเดียวกันทุกคนไม่อยากซื้อของคนอื่นอ่ะ แล้วแบบจะเอาของไปขายที่ไหน แล้วทุนที่ลงไปแล้วต้นทุนต่างๆที่เพิ่มขึ้น สุดท้ายแล้วจะ เศรษฐกิจจะไปจบที่ตรงไหน อันนี้คือมองแบบเผินๆเนาะยังไม่ได้มอง ปัจจัยรายละเอียด ข้างในด้วยมุมมองทางเศรษฐศาสตร์จ๋าๆมากๆซึ่งเราก็แบบเอ๊ะ จะไปยังไงต่อ
งั้นฝากไว้เป็นการบ้านคุณผู้ชมค่ะ
<laughs> คือเวลาที่ผู้นำของ ประเทศยักษ์ใหญ่ทางเศรษฐกิจเขาออกมาแสดงความเห็นในเรื่องของเศรษฐกิจโลกเนี่ยนะครับมันก็ ทำให้เกิดคำถามนะในมุมมองคนติดตามอย่างเราอย่างผมกับนุ่น คือ ถ้า ในสิ่งที่เขาพูดถ้าเขาทำตามสิ่งที่เขาพูดนะ แบบนี้แบบนี้แบบนี้ แล้วจะทำให้เกิดอะไรต่อไปในอนาคตเราเห็นสัญญาณอะไรในนั้นอยู่ ซึ่งวันนี้ผมกับนุ่นก็พูดไกลๆว่าเอ๊ะมันกำลังจะนำไปสู่วิกฤตบางอย่างหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าฝั่งหนึ่งก็ต้องการจะ decoupling de-risk นะครับ ลดการพึ่งพาจีนในทางเศรษฐกิจแต่ในขณะเดียวกันจีนเองก็ต้องการ ที่จะ เข้าหากับทุกประเทศมากขึ้นพึ่งพากับทุกประเทศมากขึ้นคุยกับทุกประเทศมากขึ้น แล้วในขณะเดียวกัน ในทางการพัฒนาเศรษฐกิจเองจีนก็ เร่งผลิตเพื่อขาย ภายในประเทศและส่งออก กระตุ้นการบริโภคภายในประเทศเป็นหลัก คือ จะเรียกว่าเป็นภาวะอะไรดีครับนุ่น ซึ่ง at the end แล้วนะฮะก็นั่นแหละครับมันก็คือยังไม่ เห็นสัญญาณว่าเศรษฐกิจโลกจะ เติบโตแบบ smooth หลังจากนี้หลังจากที่ก่อนหน้านี้เราก็เผชิญวิกฤตกันมาอย่างยาวนานตั้งแต่ช่วง การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19
อืมจริงๆนะคะถ้ามองอ่ะอาจเราอาจจะมองเขาในเรื่องของการเหมือนกับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นวัฏจักรเศรษฐกิจ
อืม
ก็ได้เหมือนกันนะคะพี่จรวดคือพอมัน อย่างพอมันโตจนสุดแล้วอ่ะ มันก็จะมีช่วงขาลงแล้วพอมันลงนุ่นว่ามันจะคล้ายๆกับตอนที่เราคุยกันเรื่อง
อืม
แต่ละประเทศเขา ในการเมืองโลกอ่ะมันมีมหาอำนาจเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปแล้วก็มันก็เป็นวงจรขึ้นมาใหม่ซึ่งส่วนตัวนุ่นนะก็คิดว่า ตัววงจรเศรษฐกิจเองก็น่าจะเป็นในลักษณะนั้น คำถามน่าจะคำถามสำหรับพวกเราที่ติดตามสถานการณ์อยู่คือเราจะรับมือกับช่วงเวลา นั้นๆได้ยังไงมีอะไรที่เราเก็บมาเป็นบทเรียนได้บ้างแล้วก็เอาไปใช้ ต่อยอดหรือว่าป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาซึ่งแน่นอนแหละนุ่นเข้าใจว่าก่อนหน้านี้หลายๆองค์กรเขาพยายามป้องกันไม่ให้เกิด ทำผิดซ้ำกับในอดีตแต่ว่ามันก็จะเกิดความท้าทายใหม่ๆมาให้เราได้ เรียนรู้ติดตามแล้วก็แก้ไขปัญหากันต่อไปค่ะพี่จรวด
ใช่ครับคือสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเดินไปทางไหนก็ย่อมจะเจอวิกฤต สักอย่าง ที่ปลายทาง ในระหว่างที่เจอวิกฤตนะฮะและยังหาทางออกไม่ได้ วิกฤตทางเศรษฐกิจแน่นอนก็ส่งผลกระทบกับชีวิตของคนทั่วไปอย่างเราเรา ภาวะสินค้าแพงขึ้นค่าครองชีพสูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่ ตามมาจากเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจอยู่แล้ว แล้วเราจะหาทางออก กับเรื่องนี้อย่างไรนะครับ ซึ่ง มองจากมุมของตัวเองก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันยากมากเราในฐานะชนชั้นกลางเนาะที่อาศัยอยู่ในชุมชนเมือง ถ้าจะใช้วิธีการ ยืนอยู่บนลำแข้งของตัวเองให้ได้ ปลูกผัก เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ก็ เราไม่ได้ทำได้ง่ายขนาดนั้น
อืม
ก็เป็นคำถามใหญ่ๆสำหรับชีวิตของชนชั้นกลางที่อย่างเราๆที่จะต้องนั่งคิดกันต่อไปว่า ในวันหนึ่งเกิดวิกฤตเศรษฐกิจขึ้นมาอีกหรือเกิดอะไรที่ทำให้ค่าครองชีพต่างๆนานาทำให้ชีวิตเราอยู่ลำบากมากขึ้น พูดง่ายๆ
อืม
เราใช้ชีวิตกันยากลำบากมากขึ้น แล้วเราจะจัดการกับตัวเองยังไง ก็ ชวนท่านผู้ฟังคิดนะครับก็ถ้าท่านผู้ฟังมี มุมมองว่าพวกเราจะเอาตัวรอดกันยังไงดีนะครับถ้าเกิด วิกฤตทางเศรษฐกิจต่างๆนานาขึ้นมาอีกนะฮะ
อืม
อยากจะเชิญชวนท่านผู้ฟังบอกพวกเราด้วยนะครับ จะได้ เผื่อพวกเราจะได้ก๊อปปี้มุมมองท่านผู้ฟังนั่นเองนะครับ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ Intelligence Update ของเราก็มาเป็นเรื่องประเด็น current สัก เล็กน้อย แล้วก็ชวนย้อนไปมองอดีตเพื่อที่จะมองต่อไปในอนาคตว่าเราจะรับมือกันยังไงค่ะ สำหรับ ท่านผู้ฟังค่ะ ก็ยังสามารถติดตามรายการ The Intelligence Update ได้ทางช่องทางเพจของเรานะคะ หรือว่าจะไปทาง YouTube ก็ได้ แล้วก็เรามี The Intelligence Weekly Update ทุกวันอาทิตย์นะคะ เวลาประมาณ 6:30 นแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็ยังสามารถเข้าไปติดตามอ่านบทความของพวกเราได้ทาง insharing.co นะคะ หรือจะอีเมลเข้ามาพูดคุยกัน แลกเปลี่ยนมุมมองให้ข้อเสนอแนะได้ทางอีเมล insharing321@gmail.com ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นุ่นกับพี่จรวดต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ